อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากพระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญสุวัฒโน เรื่องแสงส่องใจให้เพียงพรหม ตอนที่สาม ในมรรคมีองค์แปด อันเป็นทางแห่งความดับทุกข์ ความเห็นถูกเห็นชอบคือสัมมาทิฏฐิ ยังเป็นประการสำคัญที่สุด ฉะนั้นพึงคำนึงถึงการศึกษาและปฏิบัติให้ถูกให้ชอบในทุกเรื่อง รวมทั้งเรื่องพรหมวิหารธรรม คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา การให้เมตตากรุณาที่ถูกต้อง และการรับเมตตากรุณาอย่างถูกต้องเป็นความสำคัญ ผู้ทำให้ถูกต้องไม่ได้ จะเป็นผู้ให้ก็ไม่เกิดผลดี จะเป็นผู้รับก็ไม่เกิดผลดี โดยเฉพาะก็แก่ตนเองนั้นด้วย ฉะนั้นจึงควรสังวรระวังปฏิบัติให้ถูก เมตตาให้ถูก กรุณาให้ถูก ในฐานะเป็นผู้ให้ รับเมตตาให้ถูก รับกรุณาให้ถูก ในฐานะเป็นผู้รับ ทุกคนต้องเกี่ยวข้องกับเมตตากรุณาทั้งสองฐานะ คือทั้งเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ ไม่มีใครสักคนเดียวที่จะเป็นแต่ผู้รับหรือเป็นแต่ผู้ให้ เมื่อพูดถึงเป็นผู้รับเมตตากรุณา ทุกคนคงจะนึกว่าจะต้องรับอย่างมีกตัญญูกตเวที ความจริงก็เป็นเช่นนั้น ควรเป็นเช่นนั้น แต่มักไม่เป็นเช่นนั้น มีคำกล่าวว่าคนกตัญญูหายาก มีเปรียบว่าเท่ากับหาพระอรหันต์นั่นเทียว แต่ที่จะกล่าวในที่นี้มิใช่จะพูดถึงให้เป็นผู้รับเมตตากรุณา อย่างมีกตัญญูกตเวทีต่อผู้ให้เท่านั้น สอนให้ทำเช่นนั้นสอนได้ แต่หาผู้ปฏิบัติตามยาก จึงจะไม่แนะนำในที่นี้ว่า เป็นผู้รับเมตตากรุณาต้องมีกตัญญูกตเวทีต่อผู้ให้ เพราะรู้กันดีแล้ว ว่าที่ถูกที่ชอบต้องเป็นเช่นนั้น เมื่อจะเป็นผู้รับเมตตากรุณาให้พยายามทำใจให้สงบจากกิเลส คือความโลภโกรธหลงให้มากที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้ เพื่อจะได้รับผลจากเมตตากรุณาของผู้อื่นได้มากที่สุด ขณะความโลภมีมากในจิตใจ ความต้องการเมตตากรุณาจากผู้อื่นจะแรงมาก ได้น้อยก็จะไม่พอใจ และแม้ได้มากเพียงไรก็จะไม่รู้สึกพอ เมื่อเป็นเช่นนี้ ได้รับก็เหมือนไม่ได้รับ และจะไม่เป็นประโยชน์อะไร ขณะความโกรธมีมากในจิตใจจะไม่เห็นไม่รู้สึก ถึงความเมตตากรุณาที่ผู้ใดแผ่มาให้ จะรับไม่ได้เลย แม้มีผู้ให้ ขณะความหลงมีมากในจิตใจ จะเห็นเมตตากรุณาที่มีผู้ให้เป็นไม่เมตตากรุณา นอกจากไม่เป็นประโยชน์ยังจะเป็นโทษ ในฐานะเป็นผู้รับพึงทำใจให้เป็นกลาง คือสงบแล้ว จะได้รับเมตตากรุณาเต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อทุกข์ร้อนไม่ว่าทางกายหรือทางใจ ให้เมตตากรุณาตนเองก่อน ด้วยการทำใจตนเองให้สงบเย็นให้ได้ ด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ คืออนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์ ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง และอนัตตา ไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการ อย่าไปมุ่งให้ผู้อื่นเมตตากรุณาตน แล้วนั่นแหละ จะรับเมตตากรุณาจากผู้อื่นได้เต็มที่ เท่าที่ผู้อื่นจะมีให้ตนได้ ไม่ถูกทำลายหรือทำให้ลดน้อยไปด้วยอำนาจกิเลสในใจตนเอง พึงมีสติระลึกไว้เสมอว่าตนเป็นที่พึ่งของตน พึ่งตนเองก่อน ทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนก่อน คือเมตตากรุณาตนให้มีใจสงบเย็นก่อน จึงจะได้ผู้อื่นมาเป็นที่พึ่งด้วยได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ยากที่จะเป็นผู้สามารถพึ่งผู้ใดได้ด้วยการรับเมตตากรุณา แม้อาจมีผู้ให้ความเมตตากรุณาเป็นอันมาก การศึกษาและปฏิบัติให้ถูกเป็นความสำคัญในทุกเรื่อง รวมทั้งในเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คือในพรหมวิหารธรรมดังกล่าวมา กรุณาการช่วยให้พ้นทุกข์นั้น ความจริงทำไม่ถูกกันอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะที่เป็นการกรุณาตนเองมักจะทำผิดกันเนืองๆ ยกตัวอย่างที่เป็นทุกข์ทางใจ มีคนไม่น้อยที่เมื่อกลุ้มใจก็กรุณาตนเองด้วยการดื่มสุราเมรัย หรือเที่ยวไปในที่เพลิดเพลินที่ไม่สมควร เพื่อให้ความกลุ้มใจระงับดับลง ถือเป็นการช่วยให้ตนพ้นทุกข์ ถือเป็นกรุณา ซึ่งไม่ถูกอย่างยิ่ง เป็นความไม่กรุณาทั้งแก่ตนเองและผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายที่ห่วงใย กรุณาช่วยให้พ้นทุกข์มีความหมายที่งดงาม ไม่ใช่การช่วยเช่นตัวอย่างข้างต้น เมื่อทุกข์ใจก็ต้องช่วยด้วยกรุณาที่ถูก และกรุณาที่ถูกเพื่อแก้ทุกข์ใจนั้นต้องพึ่งพระธรรมของพระพุทธเจ้า ที่สำคัญ เช่นให้พิจารณาไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา และแนะนำวิธีเดียวกันนี้เพื่อช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ใจ ปัญญาเป็นแสงสว่างไม่ว่าจะแก้ทุกข์กายหรือแก้ทุกข์ใจ ไม่ว่าจะแก้ทุกข์ของตนเองหรือทุกข์ของผู้อื่น ถ้าใช้ปัญญาจะได้ผล ความทุกข์คือความมืด ปัญญาคือแสงสว่าง แสงสว่างเข้าไปสู่ที่ไหน ความมืดย่อมสลายไปในที่นั้น ปัญญาเกิดขึ้นที่ใด ทุกข์ย่อมดับลงที่นั้น จะเป็นผู้กรุณาได้จริง ต้องอบรมปัญญาให้เกิดมีในตนให้จริง ปัญญาทั้งหลายมีอยู่ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีทุกระดับตั้งแต่ปัญญาขั้นหยาบใช้แก้ทุกข์หยาบ ปัญญาขั้นกลางใช้แก้ทุกข์กลางกลาง จนถึงปัญญาขั้นละเอียดใช้แก้ทุกข์ที่ละเอียด ปัญญาที่ละเอียดคือปัญญาที่ประณีตลึกซึ้งแก้ทุกข์ได้สิ้นเชิง พระพุทธเจ้าท่านทรงใช้ปัญญาขั้นละเอียดประณีตลึกซึ้งที่สุดของท่าน จึงทรงแก้ทุกข์ได้สิ้นเชิง ไม่หลงเหลือทุกข์แม้เล็กน้อยเพียงไร และไม่มีการจะกลับเกิดทุกข์ได้อีก พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็เช่นกัน มีผู้เชื่อในคุณของความจริงนี้ คือในปัญญาขั้นละเอียดประณีตที่สุดยิ่งขึ้นทุกที ผู้มุ่งมาปฏิบัติพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงมีมากขึ้นทุกที มีผู้มีปัญญาเพิ่มขึ้น ซึ่งย่อมจะช่วยให้ถึงความพ้นทุกข์ได้ยิ่งขึ้น ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ความต้องประสบสิ่งไม่เป็นที่รักที่ชอบใจ เหล่านี้เป็นทุกข์ แม้จะมีผู้ไม่เข้าใจว่าทำไมจึงกล่าวว่าความเกิดเป็นทุกข์ แต่ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความเกิดเป็นต้นสายของความแก่ ความเจ็บ และความตาย ซึ่งทุกคนต้องยอมรับว่าเป็นความทุกข์แน่ แม้ไม่มีความเกิดเป็นต้นสาย ก็จะไม่มีความแก่ ความเจ็บ ความอันเป็นความทุกข์แน่ แล้วความทุกข์จะมาแต่ไหน จะมีได้อย่างไร แม้จะกล่าวเพียงสั้นๆว่าความเกิดเป็นตัวทุกข์ที่แท้ก็น่าจะได้ ถ้าเข้าใจว่าความเกิดเป็นทุกข์ จะเข้าใจเรื่องความกรุณาช่วยให้พ้นทุกข์ได้ชัดขึ้น ว่ากรุณาที่ถูกนั้นไม่ใช่จะช่วยไม่ให้มีการเกิดด้วยวิธีอื่น กรุณาที่ถูกในเรื่องการช่วยไม่ให้เกิด คือช่วยไม่ให้ทุกข์เกิดตามพระพุทธองค์ทรงสอน คือการทำกิเลสให้สิ้นเท่านั้น ไม่มีวิธีอื่นที่ถูกแท้ นอกจากทำกิเลสให้หมดจดสิ้นเชิง ปรารถนาจะไม่ให้พบความทุกข์เลย ไม่ว่าเล็กน้อยเพียงไหนตลอดไป ก็มีวิธีปฏิบัติวิธีเดียว คือมุ่งหน้าศึกษาปฏิบัติทำกิเลสมีโลภโกรธหลงสามกองนี้ให้สิ้น จะเป็นกรุณาที่ใหญ่ยิ่งต่อตน และจะเป็นกรุณาต่อผู้อื่นด้วย ถ้าแนะนำชักชวน ตักเตือนผู้อื่นให้ศึกษาปฏิบัติเช่นเดียวกัน มุทิตาคือพลอยยินดีด้วยเมื่อมีผู้ได้ดีมีสุข ความหมายของมุทิตาก็มีเป็นสอง คือหมายถึงพลอยยินดีกับผู้อื่น เมื่อผู้อื่นได้ดีมีสุข และพลอยยินดีด้วยกับตนเอง เมื่อตนได้ดีมีสุข ความพลอยยินดีด้วยนี้จะเป็นเหตุนำไปสู่ความดีอีกชั้นหนึ่ง ถ้ารู้จักคิดให้ลึกให้ถูก เมื่อตนได้ดีมีสุข อย่าปล่อยให้การได้ดีมีสุขนั้นผ่านไปเฉยๆ แต่ให้พลอยยินดีกับตนเอง ให้ตั้งใจสงวนรักษาความดีที่ได้มานั้นไว้ และเพิ่มพูนให้ยิ่งขึ้น นี้หมายถึงผู้ยังเป็นปุถุชนที่ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ซึ่งยังจำเป็นต้องอาศัยความดีเป็นบันไดก้าวขึ้นสู่ความพ้นทุกข์ ส่วนผู้ศึกษาปฏิบัติธรรมจนล่วงทุกข์ได้สิ้นเชิงแล้ว ย่อมไม่มีความยินดียินร้ายเหลืออยู่ ความยินดีกับความได้ดีมีสุขแม้ของตนก็ย่อมไม่มี ที่พึงยินดีกับความได้ดีมีสุขของตน ก็เพื่อให้ใจสงบสบายได้พอสมควร ไม่ทะเยอทะยานให้ยิ่งขึ้นจนเกินไป เช่น ได้ดีเพียงใดก็ให้ยินดีกับการได้ดีเพียงนั้น อย่าไม่พอใจเพราะต้องการให้ยิ่งกว่านั้น ส่วนการขยันหมั่นเพียรให้ยิ่งขึ้นอย่างถูกต้องสมควรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผู้ยินดีในความได้ดีมีสุขของตนอาจปฏิบัติได้ สำหรับต่อผู้อื่นที่ได้ดีมีสุข มุทิตาความพลอยยินดีด้วยเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงอบรมให้มี เมื่อมีเมตตากรุณาแล้วก็เป็นไปได้ที่มุทิตาจะเกิดตามมา ถ้าเมตตากรุณาบริสุทธิ์งดงามจริงใจ เป็นเมตตากรุณาจริง ซึ่งบางทีก็ยาก บางคนมีเมตตากรุณาได้มากมายต่อผู้ที่ลำบากหรือผู้ที่ต่ำต้อยกว่า แต่จะมีไม่ได้ต่อผู้ที่ดีกว่าผู้ที่สูงกว่า เมตตากรุณาที่แท้จริงนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ผู้สูงกว่าจะพึงมีต่อผู้ที่ต่ำต้อยกว่าเท่านั้น เมตตากรุณาที่แท้ไม่ใช่เรื่องของความสูง ความต่ำ ความดีความไม่ดี เมตตากรุณาที่แท้จริงย่อมมีได้แม้ในคนยากจนเข็ญใจ ต่อเศรษฐี มหาเศรษฐี มีได้แม้ในผู้มีสกุลต่ำ ยศต่ำ ต่อผู้มีสกุลสูง ยศสูง เมตตากรุณาเป็นเรื่องของความงดงามแห่งจิตใจโดยแท้ ไม่เกี่ยวกับอะไรอื่น คนสูงคนต่ำ คนรวยคนจนต่างมีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เมื่อมีความเกิดย่อมตามมาด้วยความทุกข์ คือความแก่ ความเจ็บ ความตายเป็นต้น พิจารณาเช่นนี้แล้วย่อมเห็นว่าทุกคนมีเมตตากรุณาต่อกันได้ และทุกคนพึงมีเมตตากรุณาต่อกันด้วย ความพลอยยินดีเมื่อมีผู้ได้ดีมีสุข ผลที่จะเกิดขึ้นนั้นเราจะเป็นผู้ได้รับก่อนผู้อื่นทั้งนั้น ความพลอยยินดีด้วยกับความริษยาให้ความเย็นร้อนต่างกัน ขณะที่ใจเกิดความยินดีเราเองนั้นแหละสบายใจ สบายก่อนใครอื่นทั้งหมด ผู้อื่นกว่าจะได้รับความสบายใจที่เกิดจากใจยินดีด้วยของเรา ก็เป็นอัน ก็เป็นอันดับรองจากตัวเรา ตรงกันข้ามขณะที่ใจเกิดความริษยา เราเองนั่นแหละทุกข์ร้อนก่อนใครอื่นทั้งหมด ผู้อื่นกว่าจะได้รับความร้อนใจที่เกิดจากใจริษยาของเรา ก็เป็นอันดับรองจากตัวเรา ความพลอยยินดีด้วยเมื่อมีผู้ได้ดีมีสุข เป็นสิ่งพึงอบรมให้มี จะว่าเพื่อประโยชน์ตนก่อนประโยชน์ผู้อื่นก็ไม่ผิด เพราะเรานั่นแหละจะได้รับผลดีเป็นความเย็นใจก่อนผู้ใดอื่นทั้งนั้น มุทิตาความพลอยยินดีด้วยเมื่อมีผู้ได้ดีมีสุข เป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นเองได้เมื่อมีเมตตากรุณาพร้อมอย่างถูกแท้จริง และอาจอบรมให้เกิดได้สำหรับในกรณีที่ยังไม่เกิดขึ้นเองด้วยความพร้อมของเมตตากรุณาแท้ การอบรมคุณธรรมความดีใดๆ ให้เกิดมีในจิตใจทำได้ด้วยใช้ปัญญาใคร่ครวญปลูกฝัง เหมือนเพาะต้นไม้ตั้งแต่เมล็ด รอบคอบดูแลรักษา ให้งอกงามเติบใหญ่เป็นสิ่งทำได้ การใช้ปัญญาคือการใช้ความคิดให้ถูกต้องให้สมควร จะอบรมมุทิตาให้เกิดมีก็ต้องคิดไปคิดมาให้เป็นปัญญาบังเกิดเป็นผลดังปรารถนา คือเป็นมุทิตาความพลอยยินดีด้วยเมื่อมีผู้ได้ดีมีสุข วิธีคิดให้เป็นปัญญาก็เช่น เมื่อรู้เมื่อเห็นว่ามีผู้ได้ดีมีสุข ใครนั้นก็คือใครที่เรารู้จักหรือเกี่ยวข้องเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนั่นเอง ถ้าใจไม่ยินดีด้วยก็ให้พยายามคิดให้ถูก เขาเป็นเพื่อนของเรา เขาได้ดีมีความสุข เราต้องควรพลอยยินดีด้วย เพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนของเรา เขาดีขึ้นก็เหมือนเครื่องประดับที่ช่วยให้เราดีขึ้นด้วย ถ้าเป็นคนอื่นได้ดีหรือดีขึ้นเสียด้วยซ้ำ ที่จะไม่เกี่ยวเนื่องถึงเราเลย เพื่อนเราได้ดี เช่นได้ลาภนับว่าดีกับเราด้วย เราควรยินดีกับเขาด้วย เพราะเมื่อเขามีลาภเขามีความสุข เขาจะเผื่อแผ่ความสุขนั้นถึงผู้เกี่ยวข้องใกล้เคียง รวมทั้งเราด้วย จะเผื่อแผ่อย่างตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ทุกคนรวมทั้งเราจะต้องพลอยได้รับด้วยแน่นอน ผู้ได้ดีมีความสุขทุกคนจะมีความเย็น ความเย็นในทุกคนจะไม่เป็นผลร้ายแก่ผู้ใด จะเป็นผลดีเท่านั้น เราก็จะได้รับผลดีจากความเย็นนั้นด้วย แล้วทำไมเล่าเราจึงจะไม่พลอยยินดีด้วยกับความได้ดีมีสุขของคนทั้งหลาย กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์